เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
แม่เป็นไงบ้างพี่เข้มปลอดภัยแล้วใช่ไหม บอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวไว้ลินไปเยี่ยม ขอบคุณพี่เข้มด้วยนะ ที่ดูแลทุกอย่างแทนลิน พี่เข้มก็ดูแลตัวเองด้วยไม่ต้องเป็นห่วงลินหรอก อืม แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้โทรไปใหม่
ลิน
นายเข้ามาในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ลินคุยกับใครอะ
เพื่อน
ลินเพื่อนเหรอ
ปกรณ์ออกมานี่ ปกรณ์
ไหนบอกว่าเพื่อนไง
ปกรณ์ ปกรณ์เดี๋ยวก่อน ปกรณ์เดี๋ยว ปกรณ์ ปกรณ์เดี๋ยวก่อน
ฮัลโหลว่าไงลิน เฮ้ยลิน ลินเป็นไรเปล่า
ไอ้เข้มเนี่ยเหรอเพื่อน
ใช่
คงจะรักกันมากสินะ ถึงยอมเอาสร้อยคอของเราไปให้มัน ฮะ
นายรู้ได้ไงอ่ะ ปกรณ์ฟังเราก่อนนะ
ลิน ลินทำอย่างนี้ได้ไง ลินโกหกทุกคนบอกว่าไปหาเพื่อน แต่จริงๆแล้วลินไปหาไอ้เข้มเนี่ยนะ ลินทำอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ
ปกรณ์แต่
ลิน ที่ในแม่เคยเตือนเราอะมันเป็นความจริงใช่ไหม ลินไม่เคยรักเราเลย ลินยอมนอนกับเราก็เพราะเงิน
นี่นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เมื่อก่อนไม่คิด แต่ตอนนี้เราคิด
แล้วแม่นายพูดอะไรบ้างล่ะ นอกจากเราจะยอมนอนกับนายเพื่อหวังเงิน เรายังยอมปล่อยตัวเองท้อง เพื่อที่จะจับนายงั้นเหรอ
อย่ามาก้าวร้าวใส่แม่เรานะ เมื่อก่อนอะ เราคิดว่าในแม่เข้าใจลินผิด แต่ตอนนี้เราควรเชื่อในแม่เราแล้ว เราควรจะเลิกโง่เลิกโง่ให้ลินหลอกเราสักที
อ่ะพอละทั้งคู่เอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่าปะปะมาก่อน ยังไม่ต้องคุยอ่ะลูกไว้คุยกันทีหลังนะลูกนะไม่เอา
เอาสิ บอกมาสิพวกเราหลอกอะไรนายบ้าง
เด็กในท้องอะลูกใคร
นี่นายคิดว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของนายเหรอ
ก็เราอยากรู้เราเลยถามนี่ไง ก็บอกเรามาดิ
แม่นายว่าอะไร ก็ตามนั้น
ลิน
ปกรณ์ลูก
ลิน
ปกรณ์ปกรณ์
ลิน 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 ลินจะไปไหนอะ
ไปหาพ่อตัวจริงของลูกไง
ลิน คืออะไร ลินบอกอย่างนี้หมายความว่าไง ลินจะบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของเราเหรอ มันเป็นลูกของไอ้เข้มเหรอ
ใช่ นี่คือสิ่งที่นายอยากได้ยินใช่ไหม นายได้ยินแล้วก็ปล่อยเรา
ลิน
ไป ไป
ลิน
ไป
ปกรณ์ ปกรณ์
ต่อให้เราเคยรักกันอย่างไร ต่อให้เราเคยรักกันแค่ไหน จนเมื่อเขาเข้ามา เธอก็คงเพิ่งรู้สึกตัว และฉันก็มองเห็นอย่างชัดๆรู้ว่าเธอรักเขา ไม
เออ่ จะไปไหนก็ไปเลย
เป็นไร อย่ากลายเป็นคนคิดมาก
เราไม่ต้องกลับมาอีกนะ ขอบคุณที่ทำให้รู้
เธอเธออยากจากฉันไป
ว่าเรามันโง่ รักคนที่เขาไม่เคยรักเราเลยอะ
ถ้าเธอจะไปไม่ใจ
แม่
รักใครคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล
ผมเลือกให้แล้ว ผมเลือกให้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด อย่างนั้น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะปกรณ์
เมื่อความเป็นจริงคือเธอรักใคร
ยังไงปกรณ์ยังมีแม่นะ แม่รักปกรณ์ที่สุดในโลกเลยลูก
มากกว่าฉัน
นะแม่ไม่ทิ้งปกรณ์เด็ดขาดนะไม่เป็นไรนะลูกนะ
เราอาจเคยรักกัน
ไม่เป็นไรนะ
แต่เธอคงไม่ได้รักกันมากพอ
ไม่เป็นไรนะคะ
จริงเหรอครับน้าน้อย
นิชาไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่าพี่รินเขาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ
โอ๊ยน้าน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใจน้าน้อยเนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณประกรณ์เนี่ยค่อยๆคุยกับคุณริน แต่พอคุณประกรณ์นะคะ เห็นภาพที่คุณรินกอดกับผู้ชายเธอโกรธมากเลยค่ะ โกรธจนไม่ยอมฟังใครเลยนะคะ
ผมจะไปคุยกับปกรณ์ครับ
จะไปพูดให้น้องเจ็บกว่านี้ทำไม
แต่นะแม่ครับ
แค่ภาพที่เห็นกับคำพูดของเด็กคนนั้นมันก็มากเกินพอแล้วนะ แค่นี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเด็กคนนั้นหลอกปกรณ์
แต่ว่า
ปรก คราวนี้แม่ว่า แม่คิดไม่ผิดนะ แม่เห็นเด็กคนนั้นมาหลายครั้งแล้วแม่อยากจะเตือนปกรณ์แต่แม่ไม่เตือนนะปรก เพราะแม่รู้ว่าปกรณ์รักวิรินแม่ถึงยอม แต่ครั้งนี้วิรินทำกับปกรณ์มากเกินไป ใครที่ทำให้ลูกแม่เจ็บ ก็เหมือนกับทำร้ายดวงใจของแม่ไปด้วย
นะแม่ครับแต่ว่า
แม่ขอร้อง อย่ารื้อฟื้นให้น้องเจ็บไปมากกว่านี้ ทานข้าวกันได้ละ
คุณพ่อครับ วันนี้ผมแวะไปร้านขายของเด็กมาครับ ผมจำได้ว่า ลินก็ชอบสีฟ้า ผมก็เลย ซื้อเสื้อผ้าของลูกชุดแรกเป็นสีฟ้าครับคุณพ่อ กะว่าจะเอามาโชว์ลิน ลินก็จะได้ปลื้มใจว่า รักเขา แล้วก็รักลูกเขามาก ผมอ่ะ ต้องกลับมาเจอความจริงที่ว่าที่ผ่านมาครับคุณพ่อ ลินเขาหลอกผม เขาหลอกผมอะคุณพ่อ ผม
อย่า ร้อง